A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
Three สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะก็จะรีวิวขนมธัญพืชครับขนมซัมไบ
อ่า ขนมธัญพืชอบกรอบรส original ต้นตำรับ น้องโต้ยังไม่เคยทานยังไม่เคยทานนะไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
ไอ้ครับ ไอ้ดู เขาบอกว่าจะมีข้าวโพด
อ๋อเขาบอกเป็นข้าวโพดใช่ไหมไหน
แล้วเนี้ยคืออะไร
ไหนมาดูสิเห็นเลย มีข้าวโพด มีข้าวสาลี แล้วก็มีข้าวโอ๊ตอ่า
ใช่แล้วแล้วมันรวมมันก็เป็นเงิน
อ่า มันมีสามข้าวรวมกัน
พอรวมก็ มันอย่างนี้เลยเขาบอกว่า
อ่า ก็ทำออกมาเป็นอย่างนี้ มีสามข้าวรวมกัน เดี๋ยวเราเราลองมาแกะดูข้างใน
กันเลย
ซื้อเสร็จไม่ทันได้ถึงบ้านน้องโต้จะรีวิวอย่างเดียวเลย นี่
นี่
ข้างในเป็นอย่างนี้ น้องโต้หยิบมาให้ดูสิจ๊ะ อ่าฮะ มันเป็นแผ่นๆใช่ไหม เป็นแบบโค้งๆเหมือนหลังคาเลยเนี่ย ลองชิมสิครับ อุ้ยกรอบมาก
อร่อย
กรอบมาก
ว่าเราชิมดู
อืม อืม เอ่อ เค็มๆหวานๆนะ มีหวานด้วย มีหวานแตะลิ้นกรอบ อืม อร่อยดี อร่อยดี แผ่นประมาณนี้เหมือนเหมือนที่หน้าซองเนี่ย มันก็คือ อ่า ขนมนี่ก็คือผสมกับอะไรนะ
เขา
มีข้าวโพด แล้วก็อะไรนะ
เขาโอ๊ต
ข้าวโอ๊ต แล้วก็แป้ง เอ้ยข้าวอะไรนะ ไม่ใช่ข้าว เอ่อ ข้าวสาลีใช่ไหม
เจ๊ข้าวสาลี่
อ่าที่น้องโต้บอกตรงเนี้ย แต่ว่ามันอยู่หลังซองเนี่ย ทุกคนมันเล็กมากเลยเนี่ย
เล็กแค่นี้
เล็กกิ๊กๆใช่ไหม
ใช่เล็กแค่นี้แล้วแต่เราจะดูตาเปล่าไม่ได้เราต้อง
โอเค อืม
ที่สุดเราจะเห็น
ก็สรุปว่าก็กินอร่อยดี ขนม อันนี้เราซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวแถวบ้าน อืม อร่อยดี โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้องคาโต้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยิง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  เอ้า เคี้ยวอีกที อืม อืม กรอบครับทุกคน กรอบ